จัดกระเป๋าไป เมืองไทยของ เฮลีหนึ่งใบของอาม่าหนึ่งใบของเฮลี
โอเคค่ะ
ตอนนี้น้องเฮลีปิดเทอมฤดูร้อนนะคะออมม่ากับอาป้าก็เลยอยากพาน้องเฮลีมาเที่ยวเมืองไทยค่ะ เพิ่งจัดกระเป๋ากันเสร็จเมื่อวานเลย เราเดินทางกันวันนี้แล้วนะคะ ในกระเป๋าเฮลีจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยก็จะมียาสีฟันแปรงสีฟันกิ๊บติดผมแล้วก็ครีมต่างๆของน้องเฮลี ต่อมาก็จะเป็นเสื้อผ้าค่ะ ไม่ได้เอาไปเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาเฮลีไปช้อปปิ้งที่เมืองไทยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนอนกางเกงในแล้วก็เสื้อผ้าใส่สบายๆของเฮลีค่ะ พับให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ต้องมีชุดสวยเอาไว้ใส่ไปเที่ยวด้วยค่ะ อันนี้เลย เราจะอยู่ที่ไทยกันประมาณหนึ่งเดือนนะคะ มี plan จะพาน้องเฮลีไปเที่ยวทะเลด้วยค่ะออมาก็จะเอาหมวกกับชุดคลุมอาบน้ำไปให้น้องด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็พับจัดแบ่งของนะคะ ใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยค่ะ ของน้องเฮลีก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าสิ่งที่เยอะจริงๆก็คือของฝากค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปยัดใส่กระเป๋ากันค่ะทุกคน มาดูค่ะว่าจะใส่พอไหม
สาหร่ายค่ะ อันนี้เป้อุ้มเฮลีเอาไปให้น้องที่รู้จักกันค่ะ
อ่ะอันนี้อะไร
เป้อุ้มเฮลีในเมื่อก่อนเฮลีเป็นอากายาเฮลีใช้อันเนี้ย เอาไปฝากเพื่อนเฮลีเหมือนกันค่ะ
เอาของเฮลีก็ได้
อ่าของเฮลีก็ได้ค่ะ เอาไปกินที่เมืองไทยนะลูก เฮลีวิตามินดีเฮลีอยู่ไหน นี่นี่เตรียมไว้เกือบลืม ทุกคนตอนนี้เริ่มยัดไม่ลงแล้วค่ะ เพราะว่าของฝากเยอะค่ะ รองเท้า อันนี้ก็สาหร่ายอีก อันนี้ของเฮลี อันนี้ก็ของฝาก ยัดยังไงดีเนี่ย
ด้วยความที่ไม่สามารถจะปิดกระเป๋าได้นะคะ ออมมาก็เลยต้องมารื้อจัดใหม่ค่ะทุกคน ก็พยายามค่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนได้มุมนะคะ เข้าที่จัดได้แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ไปหยิบรองเท้าเอาไปให้เฮลีใส่ที่เมืองไทยสองคู่
อันนี้ อันนี้ไม่เอาไป
เอ้า อันนี้ไม่เอาไป อ๋อ โอเค อันนี้ไม่เอาไป เออ ลืมไป อันนี้เฮลีจะต้องใส่ไป
เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องนี้ก็จะมีแต่ของฝากค่ะ ส่วนอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเสื้อผ้าของน้องเฮลีแล้วก็ของใช้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ของฝากอีกเช่นเคย เมื่อกี้ออกมาก็ปิดกระเป๋าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมผ้าขนหนูนะคะ ก็เอามาเติมใส่กระเป๋าค่ะ ตอนนี้ของน้องเฮลีก็ครบจริงๆแล้วค่ะ ปิดกระเป๋าได้จ้า แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
อ่ะ
ชั่งน้ำหนักกระเป๋าออกมามีเครื่องชั่งน้ำหนักกระเป๋าติดบ้านไว้เลยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเดินทางบ่อยมาก
แล้วก็ยกเฮลี่เฮลี่อย่าอย่าถ่วงน้ำหนักออกมาสิลูก
แล้วออกมาก็เป็นไกด์ด้วยนะคะ
เก้ากิโลกว่า เฮลี่เอามาหนัก
และสุดท้ายค่ะ เอาอันนี้ไปด้วยนะคะ กันน้องขึ้นเครื่องแล้วร้องไห้งอแงค่ะ เจอกันที่เมืองไทยนะคะ บ๊ายบายค่ะ